สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเพิ่มดินในกระถางของชวนชมนะคะ ชวนชมอันนี้เป็นชวนชมดอกซ้อนนะคะ ชมชม เขาบอกว่าเป็นชวนชมนอก ดอกซ้อนซ้อนหลายชั้นเหมือนกุหลาบเลยนะคะ อันนี้เลยดอกเล็กนะคะ เพราะว่าตั้งตากแดดมาตลอดเวลาเพิ่งจะเอาเข้าร่มมาเดี๋ยวนี้เองนะคะ แล้วก็มีตัวอะไรกินใบด้วย ก็มีอยู่สองกระถางนะคะ อันนี้ออกดอกไปหมดแล้ว ก็ว่าจะตัดแต่งกิ่งใหม่อีกก็ยังไม่ได้ตัด อันนี้ตัดไปครั้งหนึ่งนะคะ ก็ต้นเอียงเอียง โอนโอนแบบนี้ เดี๋ยวเราก็จะมา โห ตายจริง แล้วรากเขาออกมาอย่างนี้จะออกจากกระถางได้ยังไงล่ะเนี่ย หืม โอ้ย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  ใครเอาออกได้ไหมคะ โห แล้วจะช้ำไหมเนี่ย โอ้ย ดึงก็ไม่ออก จะทำยังไงเนี่ย โอ้โห แล้วรากเขาใหญ่ อันนี้ป้าแรงพยอมตั้งไว้บนไม้นะคะ โห รากเขาไม่ลงดินเพราะเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วถ้าเราตัดรากออกแล้วเขาจะเหี่ยวไหมคะเนี่ย โอ้ย ทำยังไงดีเอ่ย ใครรู้การ เปลี่ยนกระถางชวนชมช่วยบอกด้วยนะคะ เพราะว่ารากออกมาข้างนอกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ เอาออกมาแล้ว คือการตัดรากนะคะ เพราะชวนชมเห็นเขาตัดรากกัน แล้วเขาก็มาตั้งแต่ง ต้นใหม่ เขายังสวยนะคะ อันนี้ป้าแรงพยองก็ไม่รู้ว่าจะแต่งยังไงนะคะ ทำไม่เป็นนะคะ ก็เดี๋ยวเอาดินใส่แล้วก็ เลี้ยงดูเขาต่อไปในกระถางแบบนี้นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวอีกสักปีหนึ่งต้นเขาใหญ่ขึ้นโคนเขาใหญ่ขึ้นก็เดี๋ยวจะหา กระถาง ที่เป็น ที่เป็น อันนี้ใส่ออสโมโคสนะคะ ที่เป็น ดินเผานะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะเอาเขาตั้ง ตั้งให้ตรงอีกนิดนึง เพราะกระถางเขาอาจจะเอียงไปลำต้นเขาก็เลยเอียง เดี๋ยวเราก็แต่งเขาใหม่นิดนึง ก็ ไม่ได้ป้าย ไม่ได้ป้ายปูนขาวหรือว่าปูนแดงนะคะ ก็เอาลงดินเลย ตอนนี้ก็หน้าร้อนด้วย แล้วก็อัดลงไปแบบนี้ เดี๋ยวใช้น้ำปูนใสลดเอา นี่ค่ะ ก็เพิ่มดินให้เขา จะได้หุ้มโคนให้ชุ่มฉ่ำขึ้นมาอีกนิดนึง เขาเป็นไม้ทนแล้งก็จริงนะคะ นี่ อันนี้ก็รากโดเชียว ดึงออกได้หรือเปล่าเอ่ย โอ้ นี่ค่ะ รากเขาก็เยอะเนาะ แต่รากอันนี้บางคนเขา คนที่เขาทำสวนชวนชมนี่เขาบอกให้ตัดออกนะคะอืม บาลายของพยองก็ตัด ตัดไปเยอะเลยนะคะ มาก่อนนี้ ตอนนี้ก็ เหลืออยู่สักห้าสิบต้นได้มั้ง ก็ยังไม่ได้นับเลยนะคะ ตอนนี้ก็ดอกชักเริ่มร่วงหมด เพราะว่า แดดจัดนะคะ นี่ เราก็ยกกระถางเดิมดินเดิม ใส่ลงไปเลยเนาะ หรือไงเอ่ย ใส่เลยดีกว่าเนาะ อย่าให้เขาช้ำมาก เพราะนี่หน้าร้อนหน้าแล้งด้วย แล้วก็ไม่ค่อยได้รดน้ำนะคะ สองวันสามวันห้าวันจะได้รดสักครั้งหนึ่ง ก็เดี๋ยวจะย้ายที่ใหม่ให้เขาอยู่ในร่มสักนิดนึง ดูแลเขาสักหน่อยเผื่อเขาจะออกดอก ให้ชมทั้งต้นบ้าง นี่ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะสองกระถาง ก็ยังมีสี สีชมพูนะคะ สีชมพูแล้วก็กลีบจะเป็นสองสีนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตั้งอยู่ตรงไหนนะคะ อันนี้ก็เอามาแต่บ้านที่อ่างทองนะคะ ก็เป็นชวนชม นอกนะคะที่ ดอกกลีบเขาจะซ้อนเหมือนกุหลาบนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเปลี่ยนดินใส่กระถาง ของชวนชมนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ